5/5 ก็บางท่านก็คงได้ดูเราเมื่องานภาษาไทยมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เราจะมาต่อยครับ
เฮ้ยมาฉ่อย
วันนี้
บ้าจะมาฉ่อยกัน
อ๋อโอเคโอเค
การฉ่อยนี่ก็เป็นประเพณีไทยครับพื้นบ้าน ก็ถึงเราจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศของอาเซียนก็คือประเทศไทย เราก็ต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประเพณีไทยเอาไว้แล้วก็ดูจากการแต่งตัวของพวกเราพอเพียงแน่นอน
ได้
ครึ่งคนครึ่งไทย
เฮ้ยคือคนไทย
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองมาฟังการฉ่อยของพวกเราม.5/5 กันดูครับผม
ครับผม ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พวกเราขอก้มยกมือไหว้อยากจะกราบงามๆสักสามทีที่วันนี้นั้นมีผู้ชมมากมาย ผู้ชมมากมาย
ผู้ชมมากมาย ทั้งเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องที่อยู่ตามห้องหรือว่าตรงไหน วันนี้เราจะมาลองเพลงช่อย เพลงช่อยเรื่องภาษาไทย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราวันอะไรครับ
งานอะไรกันเดี๋ยวนี้
งานอะไรครับวันนี้
อาเซียน
อาเซียน
ไม่ใช่ภาษาไทยเราจะมาช่วยภาษาไทยงานที่แล้วอ้าว
โอ้ผิดงานลืม
เดี๋ยวหน่อย
ร้องยังไงร้องยังไง
วันนี้เราจะมาฉ่อยอาเซียน ไม่ได้มาวาดเขียนนะรู้ไหม
เอ้ย
รู้ไหมพูดถึงอาเซียนแล้วก็นึกได้มีคนตั้งมากมายพูดกันเอาไว้
ว่า
ว่าโรงเรียนจะปิดยาวถึง6 เดือนแล้วก็เลื่อนไปเปิดเดือนใหม่ เปิดเดือนใหม่
มีคำถามจะให้ตอบเพื่อจะได้ทดสอบความรู้กันไป
ความรู้กันไป
อาเซียนนี้มีกี่ประเทศ
อุ้ยไอ้ทุเรศถามมาได้ อาเซียนนี้ก็มี10 ประเทศ
แล้วแต่ละประเทศชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอะไร
1แมนยู2อาร์เซนอลทีมนี้ไม่อ่อนลิเวอร์พูลไง
เนี่ย ทีมที่สี่ชื่อว่าเชลซีและก็แมนซิตี้ทีมเรือใบ
ทีมต่อไปบาร์เซโลนาเพิ่งชนะเรามา 7-1 ไง
ถูก
ให้กันดู เลย
เยี่ยมใจแท้
ใช่แพ้ต่อเลย
ถ้า อีกสองทีมนั้นดังทั้งคู่ทีมหนึ่งคือฟูแล่มจำเอาไว้
ทีมสุดท้ายอ่างทอง FC
คนเชียร์สวยดีท่านจำได้
แต่ว่าไปดูรอบเดียวกัน
รอบเดียวกัน
คนเชียร์สวยนะ
สวยมาก
ฉันจำได้ที่พวกเราท่องที่พวกเราทำทุกคนก็ต้องจำกันเอาไว้
เดี๋ยวก่อนนี่มันที่พูดมาไม่ใช่ประเทศเหรอเนี่ย
ก็ประเทศไงอาเซียนไง
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฟุตบอล
อ๋อมาฟุตบอลนี่เนี่ย
ว่ามันมาแล่มมาแล่มอยู่
มาแล่มมาแล่ม
ใช่ไม่ใช่
ต้องท่องยังไง
มาเดี๋ยวท่องให้
อ่ะ
มีประเทศลาวกัมพูชาประเทศเมียนมาและก็บรูไน ทั้งสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ประเทศนี้นั่นฟินอินโดนีเซียไง
อินโดนีเซียไง
มาเลเซียและเวียดนามอีกทั้งเมืองสยามประเทศไทย อาเซียนบวก3อาเซียนบวก6ไม่ใช่เรื่องตลกที่ต้องจำไว้
อ่ะจำไว้
ก็ว่าจำเอาไว้สัญลักษณ์ของอาเซียนเด็กๆและนักเรียนรู้จักไหม
ต้นข้าว10ต้นสีเรื่องอารามเป็นสีแห่งความเชื่อมั่นไง เชื่อมั่นไง
หมายถึง10ประเทศรวมกันเพื่อสถานฉันเป็นหนึ่งใจ
เป็นหนึ่งใจน้ำเงินสันติภาพและความมั่นคงสีแดงดำลงความกล้าหาญชาญชัย
นี่เป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ผมเป็นคนนครครับ
นครศรีธรรมราช
นครปฐม
เฮ้ยบ้าทำไมเหนื่อยจังอ่ะ สีขาวคือความบริสุทธิ์สีเหลืองเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองยิ่งใหญ่
มีประชาคมเศรษฐกิจรู้จักกันสักนิด AEC ไง
AEC ไง
แปรรูปส่งออกสินค้าเพิ่มมูลค่ากันให้มากมาย
ตัวอย่างสินค้าที่สำคัญเช่นเคมีภัณฑ์สิ่งทอและไม้
สิ่งทอและไม้
น้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติถ่านหินและธาตุปิโตรเลียมทั้งหลาย
เอาปิโตรเลียมทั้งหลายรวมทั้งน้ำตาลและก็อาหารทะเล อันนี้โอเคข้าวหอมมะลิไทย ข้าวหอมมะลิไทย
อยากจะเรียนรู้ภาษาที่เขาพูดมาใช้ทักทาย ถ้าจะพูดว่าสวัสดีอาเซียนเรานี้พูดว่าอย่างไร พูดว่าอย่างไรกัมพูชา
พูดว่าอย่างไร
สัวสเด
อ่ะแต่ถ้าเป็นมาเล
Selamat datang ไง
สารพัดกระตัง
ตังไง
ถ้าเวียดนาม
ก็สินเจ้า
แต่ถ้าเป็นลาว
สบายดีไหม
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 โฮมในเทยเตียเทนาว
โอ้ยยาวยาวนี่ประเทศอะไร
นี่คือประเทศเวียดนาม เป็นประโยคคำถามเดี๋ยวแปลฟังก็ได้ที่พูดไปนั้นแปลว่า วันนี้อากาศสบายดีไหม
อากาศเป็นอย่างไรฟิลิปปินส์ลาก่อนพูดว่าปลาลาม
มั่วแล้วมึงอ่ะ เอ๊ะมันใช้ปลาฉลามนะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่
ปลาลามไม่ใช่ปลาฉลาม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คนละอย่างกัน
คนละอย่าง
อ่ะใช่ไหมกัมพูชาพูดว่าออกุลแปลว่าขอบคุณในภาษาไทย ในภาษาไทย
ในภาษาไทย เวลาหมดแล้วก็หมดเวลา ข่าวหน้าคงไม่เจอกันไหม
บ้า มาเจอกันใหม่คราวหน้า
เอาก็ได้
เวลาหมดหมดก็เวลาเอาไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่ มาเจอกันใหม
เจอกันใหม่
่
ก่อนที่พวกเราจะแยกจากก็อยากจะฝากบางอย่างไว้
บางอย่างไว้เราต้องตั้งใจ ภาคเพียรขับเคลื่อนอาเซียนให้ก้าวไกลเอชา
ขับเคลื่อนอาเซียนให้ก้าวไกลเอชา เอชา ชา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 หน่อยแม
น้อยแม่
่
เอ๋
เอ๋ย
ยขอบคุณครับ
ครับ